สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซล่าเซลล์ครับผม วันนี้อยู่ที่มวกเหล็กสระบุรีนะครับผม มวกเหล็กนะครับ วันนี้อยู่ชุดเซ็ตแท้งค์น้ำหอสูงนะครับผมเส้นนี้ 6 เมตรนะครับผม 6 เมตร 3,000 ลิตรนะครับ งาน อยู่ตีนเขานะครับผมอยู่ที่ขอบบนเขานะครับ งานเส้นนี้จะมีแต่หินทั้งนั้นนะครับผมงานเคลือบหินเลยครับ งานเจาะหินล้วนๆนะครับเส้นนี้ ที่อยู่ตีนเขานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นงานเชื่อมโครงสร้างนะครับของเรา วันนี้ก็จะเทพื้นคอนกรีตนะครับแต่ไม่ <coughs> เรา ปูเมตตีปอกคานเสาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ปอกคานเสาของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วางเพจเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เราใช้เหล็กเส้น3หุ่นนะครับผมเหล็กเต็มนะครับเหล็กเต็ม3หุ่นขัดเสาเสาใช้ตัวถัก8เส้นนะครับ แข็งแรงแน่นอนครับผม นะครับตีปอกเสาขึ้นมานะครับจากพื้น ตัวล่างขึ้นมาเลยนะครับ กันทรุดนะครับผมไม่มีทรุดนะครับเซตนี้ไม่มีทรุดไม่มีโยกนะครับ ข้างล่างจะเป็นหินทั้งหมดครับตัวนี้ไม่กลัวทรุดนะครับ อันนี้ตีปอกตีคานครับอันนี้จะตีคานลอยเลย นะครับแข็งแรงแน่นอนครับ ตัวโครงสร้างครับผม ตัวปอกเสานะครับ ถักเหล็กตีปอก ปูไวเมดนะครับผมเป็นเหล็กเส้น3หุ่นทั้งหมดครับตัวปอกเสาใช้8เส้นนะครับเส้นนี้6เมตรนะครับ 3,000 ลิตร นะครับเส้นนี้ แข็งแรงครับผมตัวนี้เทพื้นคอนกรีตหนา ด้านบนจะอยู่ที่20เซนนะครับเฉลี่ยอยู่ที่20เซนนะครับตัวล่างเนื่องจากเป็นพื้น slope อยู่ที่35เซนนะครับตัวเซตนี้ ตัวหลุมนะครับขนาด70 x 70นะครับลึก80นะครับ มีรูกันทรุดด้านข้างนะครับผม ตัวนี้จะเจาะยากครับผม นะครับ แข็งแรงแน่นอนครับผม